ย้อนหลังกลับไปเมื่อสิบกว่าปีที่แล้วครับ ป้าแก้วเนี่ยเคยเช่าบ้านอยู่แถวสุขุมวิท ป้าได้รู้จักแล้วก็คุ้นเคยกับเพื่อนบ้านซึ่งเป็นครอบครัวของสามีภรรยาคู่หนึ่ง ซึ่งทั้งสองได้ย้ายมาเช่าบ้านอยู่ ผู้ชายเนี่ยชื่อน้าสุชาติ ส่วนผู้หญิงชื่อน้าศรีวรรณ ทั้งสุชาติและศรีวรรณก็ทำงานบริษัทเงินเดือนดีทั้งคู่ ป้าแก้วบอกว่าความจริงแล้วพื้นฐานสองคนนี้เป็นคนมีจิตใจดีทั้งคู่เป็นคนมีน้ำใจช่วยเหลือเพื่อนมนุษย์ดี แต่ว่าน่าเสียดายที่เขาไม่รู้จักการดำเนินชีวิตในรูปแบบที่ถูกที่ควร เขาน่าจะเป็นครอบครัวที่มีความสุขเมื่อเปรียบเทียบกับอีกหลายๆครอบครัว คือนายสุชาตินี่มีข้อเสียก็คือชอบดื่มเหล้าแล้วก็เฮฮากับเพื่อนฝูงทุกวัน ซึ่งเขาก็เข้าข้างตัวเองว่ามันไม่ใช่เรื่องเสียหายเป็นเรื่องเฉพาะตัว ฉันกินเหล้าแต่ว่าฉันไม่ได้ทำให้ใครเดือดร้อนไม่ได้หาเรื่องด่าใคร แล้วก็มีสติรู้ทุกอย่างอีกทั้งไม่เคยเอะอะโวยวายให้ชาวบ้านแถวนั้นต้องหนวกหูหรือว่ารำคาญใจ ส่วนตัว คุณศรีวรรณผู้ภรรยาก็รักและตามใจน้าสุชาติมาก ไม่เคยขัดใจอ่าก็บอกว่าน้าชาติเป็นอย่างเงี้ยดีแล้ว โดยให้เหตุผลว่าน้าสุชาติเนี่ยกินเหล้าก็กินที่บ้านเมาก็นอน แล้วก็บอกว่ายอมที่จะเลือกคนกินเหล้าดีกว่าที่จะเลือกคนเจ้าชู้ เพราะฉะนั้นน้าศรีวรรณก็เลยให้การต้อนรับเพื่อนๆของน้าสุชาติเป็นอย่างดี ซึ่งพวกเพื่อนๆก็ชอบแซวกันว่าเออ มีภรรยาดีน่ารักรู้ใจสามีน่าอิจฉา ภรรยาพวกเขาไม่เห็นเป็นแบบนี้เลยน้าศรีวรรณก็รู้สึกภูมิใจกับคำพูดเหล่านี้มาก แต่ว่าโทษของการดื่มเหล้าเนี่ยแม้ผู้ดื่มจะอ้างว่าตนเองควบคุมสติได้ ไม่ทำให้ใครเดือดร้อนก็จริงอยู่ แต่ถ้าพิจารณาให้ดีแล้วมันเป็นการเบียดเบียนสังขารของตัวเองแล้วก็เป็นต้นเหตุของการเสียทรัพย์อย่างหาประโยชน์ไม่ได้เลย แน่นอนจากการที่ดื่มเหล้าทุกวันลำพังเงินเดือนทั้งสองจะพอเหรอ ไหนจะค่าครองชีพอย่างอื่นแล้วก็ค่าเช่าบ้านอีกอะ แต่ถึงกระนั้นด้วยความรักสามีอย่างผิดๆน้าศรีวรรณก็ไม่เคยจะห้ามปรามแต่อย่างใด ก็ยังคงเอาใจสามี จากจุดนี้เองเป็นเหตุให้ทั้งสองต้องหยิบหยิบยืมเงินผู้อื่นเข้ามาใช้ นานเข้าก็สะสมเป็นนิสัย ถึงกำหนดตามสัญญาไม่มีเงินใช้หนี้แล้วก็ค้างค่าเช่าบ้านมาตลอด ก็เริ่มมีการทวงหนี้มีการด่าเป็นปากเป็นเสียงกับเจ้าหนี้กันมาตลอด ทั้งสองก็เลยกลายเป็นที่รังเกียจของชาวบ้านทุกคนปฏิเสธที่จะให้ยืมเงิน แล้วก็ไม่อยากจะคบหาอีกต่อไป มีแต่ป้าแก้วคนเดียวเท่านั้นที่รู้สึกสงสารแล้วก็ทอดถอนใจตามประสาคนแก่ว่าเออป้าเตือนแล้วไม่เชื่อ ครั้งสุดท้ายทั้งสองก็มาหาป้าแก้วตอนดึกบอกว่าขอยืมเงินเป็นครั้งสุดท้าย ป้าแก้วก็บอกป้าให้ยืมได้นะ ถ้านำไปใช้ในความจำเป็นอย่างอื่นแต่ถ้านำไปกินเหล้าเนี่ยป้าขอไม่ให้นะ เพราะว่าป้าไม่อยากส่งเสริมให้ทำผิดอีกต่อไป น้าสุชาติก็บอกว่าเออตอนนี้ผมเลิกเหล้าเด็ดขาดแล้วครับผมเข้าใจชีวิตแล้วเพื่อนๆผมตอนนี้ก็ตีจากผมไปหมดชีวิตผมไม่เหลืออะไรแล้วครับ ส่วนน้าศรีวันผู้ภรรยาก็บอกขอโทษป้าที่เตือนแล้วไม่เชื่อก่อนทั้งสองจะลากลับก็พูดทิ้งท้ายกับป้าบอกว่า เออเงินที่เราสองคนหยิบยืมใครมาเนี่ยถ้าไม่ตายซะก่อนเราก็จะต้องใช้หนี้ให้หมดเลยล่ะครับ ตอนนั้นป้าไม่ได้คิดสังหรณ์ใจอะไรเพียงแต่บอกว่าทำใจให้สบายไม่ต้องคิดมาก ขอเพียงกลับเนื้อกลับตัวได้ป้าก็ดีใจมากแล้ว พอรุ่งเช้าได้ยินเสียงชาวบ้านละแวกนั้นเอะอะโวยวายว่าทั้งสองนี่หลบหนีหนี้ไปแล้ว ต่างพากันสาปแช่งแล้วก็ไปรื้อค้นดูว่าทั้งสองได้ทิ้งของมีค่าอะไรไว้บ้าง เพราะตอนหนีก็คงเอาไปได้แค่เสื้อผ้าเท่านั้น มีชาวบ้านโทรศัพท์ไปตามล่าที่ทำงานเขาก็บอกว่าทั้งสองลาออกไปแล้วไม่ทราบไปอยู่ที่ไหนกัน ความรู้สึกของป้าแก้วตอนนั้นรู้สึกสงสารทั้งสองคนจับใจเป็นตายร้ายดียังไงก็ไม่รู้ ก็ขออโหสิกรรมให้ทุกอย่าง คิดว่าถ้าโกรธหรือว่าสาปแช่งไปก็ไม่เกิดประโยชน์อะไร เขาหนีไปแล้วนี่เงินก็ไม่ได้คืนอย่าไปผูกเป็นเวรเป็นกรรมกันขึ้นมาอีกเลย นี่ละคู่ชีวิตสามีภรรยารักกันมากจนขาดสติ พิจารณาแยกไม่ออกว่าอะไรถูกอะไรผิดครอบครัวถึงต้องลำบากอย่างนี้ พระพุทธศาสนากล่าวว่าหลักธรรมในการครองชีวิตคู่ที่สามีภรรยา จะครองรักครองเรือนกันได้อย่างยืดยาวและมีความสุขได้ก็คือ หนึ่งสามีภรรยาจะต้องมีความศรัทธาและความเชื่อเสมอกัน สองต้องมีศีลเสมอกันสามต้องมีการเสียสละและการให้เสมอกัน สี่มีปัญญาเสมอกัน ข่าวคราวของทั้งสองเงียบไป ป้าแก้วก็ย้ายจากบ้านเช่ามาอยู่ที่บ้านลูกชายที่ซื้อใหม่แถวลาดพร้าว แล้วก็ได้อาศัยอยู่จนถึงปัจจุบันก็ เจ็ดแปด ปีแล้ว มีอยู่วันหนึ่งขณะที่ป้ากำลังนอนดูโทรทัศน์ภาคกลางวันอยู่ ก็ได้รับโทรศัพท์จากคนที่ไม่คาดฝันมาก่อนนั่นก็คือน้าศรีวัน ป้าก็ถามว่าเออรู้ได้ยังไงว่าป้าย้ายมาอยู่ที่นี่ ป้าคิดว่าชาตินี้คงจะไม่ได้เจอหนูแล้วนะ น้าศรีวันก็บอกว่าโทรศัพท์ไปถามเบอร์กับลูกชายป้าที่ทำงานอยากจะติดต่อมาตั้งนานแล้วก็ไม่กล้าแล้วต้องกราบขอโทษป้าด้วยนะที่ตอนนั้นต้องตัดสินใจหนีไป ป้าคือผู้มีพระคุณของเราจริงๆน้าศรีวันยังเล่าบอกว่าตั้งแต่หนีไปช่วงแรกลำบากมากเลยต้องอดทนมาก น้าสุชาติไม่แตะต้องเหล้าอีกเลย ตั้งใจทำงานอย่างจริงจังเพื่อจะเก็บเงินใช้หนี้ ตอนนี้สบายแล้วพร้อมที่จะทยอยใช้หนี้ให้กับทุกคน แล้วก็ขออโหสิกรรมด้วยโดยขอให้ป้านะช่วยติดต่อไปหาบรรดาเจ้าหนี้ทั้งหลาย จนกระทั่งใช้หนี้ได้หมดทุกคน แม้แต่ป้าก็ได้รับการใช้หนี้คืนจนครบทั้งหมด ครอบครัวของป้าและคนทั้งสองก็ติดต่อไปมาหาสู่กันอย่างมีความสุข น้าสุชาติและน้าศรีวรรณก็กลายมาเป็นนักปฏิบัติธรรมที่มีความเคร่งครัด เมื่อว่างเว้นจากการทำงานทั้งสองก็ไปทำบุญสร้างทานถือศีลกันเสมอ ทั้งสองยังเล่าว่าในตอนที่ลำบากนั้นไม่กล้าคบใครแล้วก็จะอยู่บ้านแล้วก็สวดพระคาถาชินบัญชรเสมอ แล้วก็จะเจริญเมตตาถึงเจ้าหนี้ทุกคนว่าอย่าเพิ่งให้ตนตายก่อนที่จะใช้หนี้ให้หมดในชาตินี้ เพราะไม่อยากเป็นหนี้ผูกพันต่อไปในชาติหน้า ขอให้เวรกรรมที่ตัวได้ก่อเอาไว้ได้รับการอโหสิกรรมให้บรรเทาเบาบางลงบ้าง เมื่อต่อมาประมาณต้นปี สองพันห้าร้อยสามสิบเก้า น้าสุชาติล้มป่วย ทราบภายหลังว่าเป็นมะเร็งที่คอนอนพักรักษาตัวอยู่ที่ห้อง ไอ ซี ยู ของโรงพยาบาลแถวลาดพร้าวแห่งหนึ่ง ต้องเจาะคอเจาะท้องได้รับความทุกข์ทรมานเป็นเวลาสามเดือนกว่าจะสิ้นใจ แล้วก็โชคดีที่น้าศรีวรรณไม่ต้องเป็นหนี้เขาต่อเพราะว่าค่าใช้จ่ายในการรักษาพยาบาล บริษัทที่น้าสุชาติทำอยู่เนี่ยเขารับผิดชอบทั้งหมด ก่อนหน้าที่จะเข้าโรงพยาบาลน้าสุชาติเคยพูดว่าถ้าเขาเป็นอะไรไป อย่ามีความเสียใจเพราะว่าทุกชีวิตต้องตายเขาไม่เคยกลัวตาย แต่คิดว่าทุกวันนี้เขาได้ทำบุญกุศลเพียงพอแล้วหรือยัง แต่สิ่งที่รู้สึกว่าสุขใจแล้วก็สบายใจที่สุดตอนนี้ก็คือใช้หนี้หมดแล้ว เวรกรรมในส่วนนี้คงไม่มีแล้ว แต่ถ้าเกิดว่าตัวเขาเคยทำกรรมอะไรไว้อีกหากกรรมนั้นได้ตามทัน ก็ยินดีที่จะใช้กรรมนั้น แล้วก็ขอโทษน้าศรีวรรณที่ครั้งหนึ่งเคยทำให้ลำบากตอนนั้นเขาเป็นผู้นำครอบครัวที่แย่มาก ช่วงที่รักษาตัวอยู่ที่ห้อง ไอ ซี ยู หมอที่รักษาได้ถามน้าศรีวรรณ ว่าน้าสุชาติเคยทำกรรมกับสัตว์อะไรไว้บ้างหรือเปล่าถึงได้รับความทุกข์ทรมานขนาดนี้ หมอคนนี้เชื่อในเรื่องกรรมก็ทำให้น้าศรีวรรณพยายามนึกและพูดกับป้า ว่าตั้งแต่แต่งงานกันมาก็ไม่เคยเห็นเขาทำร้ายสัตว์อะไร แต่มีอยู่ครั้งหนึ่งสมัยที่เขากินเหล้าเคยได้ยินเขาเล่าให้เพื่อนในวงเล่าฟังว่าตอนสมัยวัยรุ่น เคยนำตะภาพมาต้มแกล้มเหล้า น้าศรีวรรณได้ไปถวายสังฆทานที่วัดบอกว่าหากตะภาพน้ำตัวนี้คือเจ้ากรรมนายเวรของน้าสุชาติก็ขอให้อโหสิกรรม หากเขาไม่มีทางหายแล้วก็ขอให้เขาไปอย่างสงบเถอะเพราะว่าเขาทรมานเหลือเกิน แล้วน้าสุชาติก็สิ้นใจอย่างสงบจริงๆน้าศรีวรรณก็หักห้ามใจไม่ให้เสียใจมากเกินไปเพราะมีธรรมะเป็นเครื่องข่มใจ เข้าใจว่านี่คือการคืนชีวิตด้วยชีวิต ตามหลักของพระพุทธศาสนากล่าวว่าการฆ่าสัตว์จะส่งผลให้อายุสั้น การเบียดเบียนชีวิตสัตว์จะส่งผลให้สุขภาพร่างกายไม่แข็งแรง นัตถิกัมมังสมะพลังไม่มีแรงใดเสมอด้วยแรงกรรม โชคดีที่น้าสุชาติมีชีวิตที่สิ้นไปอย่างผู้มีดวงตาเห็นธรรมดวงวิญญาณย่อมไปสู่สุคติภูมิครับ ที่จังหวัดปทุมธานีครับ ในหมู่บ้านที่ป้าแดงอยู่นะเป็นหมู่บ้านที่สร้างมานานเกือบสามสิบปีแล้ว ทุกคนต่างก็รู้จักมักคุ้นกันเป็นอย่างดีใครเป็นยังไงนิสัยดีนิสัยร้ายแค่ไหนร่ำรวยหรือจนรู้หมด เพราะว่าเห็นหน้ากันทุกวันทักทายพูดคุยกันตลอด บางวันก็ออกมาซื้อกับข้าวตั้งแต่พระอาทิตย์เริ่มขึ้นกว่าจะกลับเข้าบ้านก็สายมากแล้วเพราะมัวแต่หยุดเมากับเพื่อนคนนั้นคนนี้ ความสามัคคีในหมู่คณะนะมีเต็มร้อยถ้าหากว่าขอความช่วยเหลืออะไร ทุกคนต่างก็ให้ความร่วมมือกันเป็นอย่างดี รวมทั้งป้าแดงด้วย แกไม่เคยขัดแม้ว่าจะขัดสนเรื่องเงินเรื่องทองแต่ก็ไม่มีปัญหา กำลังกายมีเนี่ยทุ่มให้เต็มที่เรื่องขโมยก็ไม่เคยมีเข้ามาสร้างปัญหาในหมู่บ้าน เมื่อปีที่แล้วเพื่อนบ้านคนหนึ่งขายบ้านไปอยู่อีกจังหวัดหนึ่งแล้วก็มีคนใหม่ย้ายเข้ามาอยู่แทน ผู้หญิงคนนี้ชื่อเตี้ยหน้าตาสวยผิวคล้ำตัวเตี้ยสมชื่อแต่ว่าไม่น่าเกลียดเพราะว่าสมส่วนกับตัว แม่เตี้ยนี่มีลูกชายหญิง อ่าอย่างละคน สามีรูปร่างสูงใหญ่ผิวคล้ำชื่อนายประกอบไม่ทราบอาชีพที่ชัดเจน เพราะว่าแม่เตี้ยนี่แกอยู่กับบ้านเลี้ยงลูกส่วนนายประกอบก็ขับรถออกไปแต่เช้ากลับมาอีกทีเย็นหรือไม่ก็เที่ยงอ่า ก็มีคนถามว่าผัวเธอทำงานอะไรเหรอเตี้ยนะ ป้าแดงกล้าที่จะถาม เตี้ยก็หันซ้ายแลขวามองไปรอบๆตัวแล้วกระซิบกระซาบนะ เหมือนกับว่าเป็นเรื่องลับลมคมใน นี่คืออย่างนี้นะ ผัวฉันนะเขาเป็นลูกน้องคนเก็บเงินกู้ ค่าจ้างดีนะมีอาหารให้ครบสามมื้อเลย เบี้ยเลี้ยงแล้วก็เงินเดือน ถ้าป้าแดงขัดสนแล้วก็บอกกันแล้วกัน ฉันจะบอกอ่าลูกพี่ของผัวฉันให้ ป้าแดงแกก็พยักหน้ารับรู้เท่านั้นแต่ไม่ได้ใส่ใจแต่อย่างใด เพราะว่าไม่อยากจะยุ่งกับพวกนี้สักเท่าไหร่อีกอย่างแกก็ไม่ได้เดือดร้อนอะไรลูกก็ยังส่งเงินมาให้ใช้ทุกเดือน ชีวิตก็ดำเนินไปด้วยความราบเรียบ เสร็จแล้วก็เกิดเรื่องไม่คาดฝันเกิดขึ้นลูกสาวบอกว่าการค้าขาดทุนของงดส่งเงินและต้องการที่จะหาเงินก้อนไปลงทุนค้าขายเล็กๆน้อยๆ แม่ แม่ช่วยไปกู้เงินให้ฉันสักหมื่นได้ไหม ฉันจะเอาไปขายของทอดตามตลาด อ่าจะให้ใช้รายวันหรือรายเดือนก็ได้ เองเดือดร้อนขนาดนั้นเลยเหรอ ขนาดแค่หมื่นเดียวยังไม่มีติดตัวนะ ป้าแดงแกก็แปลกใจต่อสภาพการเงินของลูกสาวเมื่อก่อนไม่เคยเป็นอย่างเนี้ย ใช้คล่องตลอดอ่า ซึ่งก็ได้รับคำตอบ อย่าว่าแค่หมื่นเดียวเลยแม่แค่ห้าร้อยก็เรื่องใหญ่แล้ว ความผิดของฉันเองที่เชื่อใจเพื่อน ไม่รู้เลยว่าไอ้พวกนั้นมันเป็นคนที่เลวมากมันโกงฉันซึ่งซึ่งหน้าเลยโธ่เอ้ยลูกแม่เอ้ย เอาเถอะเอาเถอะเดี๋ยวแม่จะพยายามหาแหล่งเงินกู้ให้เองนะแต่ก็ต้องทำตามสัญญานะทำไมอย่างนั้นเนี่ยแม่เดือดร้อนแน่ ไอ้ความสงสารที่มีต่อลูกสาวคนเดียวที่แยกครอบครัวออกไป แรกๆประสบความสำเร็จในชีวิตในที่สุดก็ไม่เป็นไปตามนั้นเมื่อถูกเพื่อนโกงจนหมดตัว ไม่สามารถที่จะตามตัวคนคนนั้นได้ด้วยในที่สุดก็ต้องมาขอพึ่งแม่ ในเมื่อลูกเดือดร้อนป้าแดงก็ไม่อาจที่จะทนได้รู้แต่เพียงว่าจะต้องช่วยให้เร็วที่สุด ขณะกำลังนั่งกลุ้มๆอยู่นั่นเอง ก็เห็นแม่เตี้ยกับลูกๆเดินผ่าน ความคิดบางอย่างก็วูบเข้ามาทันที แกก็ไม่รอช้าละเออเดี๋ยวเตี้ยอย่าเพิ่งเข้าบ้านดิ อ้าวป้าแดง มีอะไรหรือเปล่าล่ะท่าทางร้อนรนเชียว เออ คือว่านะจะจะพูดยังไงดีอะมันเป็นอย่างนี้นะ ลูกสาวป้านะเขาเดือดร้อนเรื่องเงิน แต่ขอให้ป้ากู้เงินสักหมื่นหนึ่ง มันจะจ่ายเป็นรายวันหรือว่ารายเดือนก็ได้ กว่าจะพูดออกมาได้มันแกก็อายอ่ะเพราะไม่เคยมีประสบการณ์ทางด้านกู้ยืมมาก่อน โอ้ไม่มีปัญหานี่ป้า เรื่องแบบนี้แก้ง่ายจะตาย แค่เพียงถ่ายสำเนาใบทะเบียนบ้านกับบัตรประชาชนมาให้ฉัน แล้วฉันจะให้พี่ประกอบเขาช่วยจัดการให้ โอ้ยขอให้เจริญเจริญเถอะนะที่ช่วยป้าป้าเองก็ไม่รู้จะทำยังไงแล้วหาทางออกก็ไม่เจอ แต่ก็รู้ไว้เถอะว่าลูกสาวป้าน่ะมันไม่ใช่คนขี้โกงนะอืมเราเชื่อใจกันอยู่แล้วล่ะ ขอให้ตรงไปตรงมาไม่มีเรื่องยุ่งหรอก แต่ขอบอกก่อนนะครั้งแรกก็ต้องหักดอกเอาไว้ร้อยละสองต่อเดือน นี่เห็นว่าเป็นคนกันเองนะเอาดอกถูกช่วยเอาบุญถ้าไม่อย่างนั้นน่ะอืมไม่มีหนทางหากินนะถ้าเป็นคนอื่นก็จะคิดดอกแพงกว่านี้นะ เมื่อพูดออกมาอย่างนั้นป้าแดงก็ยกมือไหว้ท่วมหัวท่วมหูด้วยความดีใจที่รู้ว่าได้รับความช่วยเหลือจากเพื่อนบ้านที่แสนดี เพียงไม่นานหลักฐานต่างๆก็ถูกนำมาให้แม่เตี้ยเก็บเอาไว้ แล้วก็บอกว่าสามวันจะเอาสัญญาเงินกู้มาให้เซ็นพร้อมกับรับเงินได้เลย ป้าแดงก็ส่งข่าวให้ลูกสาวได้รู้พร้อมกับนัดแนะให้มารับเงินที่มีแกเป็นผู้กู้ แม้ว่าจะเพียงในนามแต่ถ้ามีอะไรเกิดขึ้นแกก็จะต้องรับหน้าแต่เพียงผู้เดียว เสร็จแล้ววันนั้นก็มีเสียงแม่เตี้ยตะโกนข้ามรั้วมาป้าแดงล้างมือสะอาดหรือยังล่ะแกกำลังกวาดใบไม้อยู่ที่ลานดินแกก็ชะโงกหน้ามองออกไปอ่าเห็นแม่เตี้ยเดินเข้ามาหน้าระรื่นเชียว มีอะไรเหรอเตี้ย เออก็ถ้าล้างมือสะอาดจะได้เตรียมรับเงินไงแล้ว ป้าแดงนี่ตาตื่นจ้ะ พอได้ยินคำว่าเงินแกจะได้เงินแล้วเหรอเนี่ยเออนึกถึงลูกขึ้นมา ไม่รอช้าที่จะเดินไปหาแล้วเช็ดมือทั้งสองข้างลงกับผ้าถุงตรงส่วนสะโพก แม่เตี้ยก็เดินใกล้เข้ามาทุกทีแล้วก็นั่งลงที่แคร่หน้าบ้านยิ้มท่าทางเป็นมิตร ได้เงินแล้วเหรอเตี้ย จ้ะได้แล้วป้าได้แล้ว ผัวฉันเอามาให้แล้วแต่ว่าหักดอกนะไม่เป็นไรหรอกขอให้ได้ก็แล้วกัน เดี๋ยวฉันจะต้องเซ็นตรงไหนล่ะเนี่ย ในที่สุดป้าแดงก็เซ็นชื่อลงในสัญญากู้ไม่ได้อ่านรายละเอียดที่มีประมาณสามหน้า อ้างว่าหูตาไม่ดี แม่เตี้ยก็ให้ป้าแดงเก็บสัญญาเงินกู้เอาไว้อ่าซึ่งแกก็ยกมือไหว้ท่วมหัวโอ้เตี้ยเอ้ย ช่วยครั้งนี้นะเท่ากับว่าได้บุญมากนะช่วยคนให้มีงานทำได้เงินมาเลี้ยงอีกหลายชีวิตถ้าไม่ได้เองก็ไม่รู้ว่าจะหันหน้าไปทางไหนป้าจะได้บอกลูกให้เขามารับ อืมฉันก็ขอให้เขาเอาดอกมาส่งให้ตรงนะ ถ้าจะให้ดีก็ส่งต้นด้วยเร็วเท่าไหร่ก็ยิ่งดีจะได้ไม่ต้องเสียดอกเยอะ ทำท่าเป็นห่วงเนี่ยสายตาที่มองป้าแดงนั้นเต็มไปด้วยเมตตา แกก็ยังคงยกมือไหว้ปลกปลกอยู่เหมือนเดิมสรรเสริญไม่ขาดปากเออเอ็งเป็นคนดีจริงๆเลยเตี้ยเอ้ยขอให้เจริญเจริญเถอะนะไม่ต้องไหว้ฉันหรอกป้า เรามันคนบ้านใกล้เรือนเคียงกันมีอะไรที่พอจะช่วยเหลือกันได้มันก็ต้องช่วยกันไปฮะ อย่าคิดมากเลย แต่ขอบอกสักนิดนะถ้าหากว่าใช้ดอกไม่ตรงแล้วไม่มีใครช่วยป้านะนะเราทำตามวิธีที่กำหนดนะอะไรของเองอ่ะถ้าป้าใช้ตรงไม่เบี้ยวก็ไม่มีอะไรหรอก แล้วนี่เงินเก็บเอาไว้ให้ลูกซะ แม่เตี้ยก็ส่งซองเงินให้ป้าแดงก็ล้วงออกมานับรู้ว่าหมื่นบาทถูกหักเงินไปจำนวนหนึ่งแล้ว แต่ก็คิดว่าไม่ต้องใช้งวดแรกก็ยังดี อีกสองชั่วโมงต่อมาลูกสาวป้าแดงก็มารับเงินก้อนนั้น แม้จะไม่พอใจที่ถูกหักดอกก่อนแต่ก็ทำอะไรไม่ได้นอกจากบอกแม่ว่าจะเอาไปลงทุน แล้วรีบเอาดอกเบี้ยมาส่งตามวันเวลาที่กำหนดเอาไว้ แต่ว่าเธอก็ไม่ได้อ่านในสัญญาเงินกู้ อืมดอกแพงไปหน่อยนะแม่แต่ก็ดีกว่าไม่ได้ พี่เตี้ยนะเขาเป็นคนดีจริงๆนะช่วยฉันคราวนี้ถือว่าได้บุญเยอะมาก ถ้าไม่มีทางออกจริงๆบางทีฉันอาจจะกลายเป็นผู้หญิงนั่งชั่วโมงก็ได้แม่อย่ามองฉันอย่างนั้นสิพูดเล่นน่ะ ใช่คนบ้านใกล้เรือนเคียงมีอะไรก็ช่วยเหลือหยิบยืมกันง่ายๆ คนแบบนี้เจริญถ้าเองใช้เงินตามที่กำหนดเอาไว้เชื่อเลยว่าไม่มีปัญหาหรอก ปัญหาอะไรเหรอแม่ข้าก็ไม่รู้เหมือนกัน แต่ที่แน่ๆเองต้องไปจัดการแปลให้เป็นเงินเพิ่มพูนขึ้นมานะข้าขอตัวพักผ่อนก่อนเองรีบไปจัดการซะจ้ะแม่ขอบคุณมาก ลูกสาวเอาเงินไปแล้วแต่ก็มีน้ำใจให้แม่เอาไว้ใช้ห้าร้อย ป้าแดงก็รู้สึกเมื่อยไปทั้งตัวอาจจะเป็นเพราะกาลเวลาที่ผ่านไป เรี่ยวแรงก็ถดถอยออกไปรู้แต่เพียงว่าเวลานี้จะต้องพักผ่อน เผลองีบหลับไปแต่ฝันร้ายตลอด ว่ามีอะไรบางอย่างลากขาแกแล้วก็ผลักตกลงไปในหลุมที่ลึกมากรู้แต่เพียงว่าเวลานั้นร้องเสียงดังใจหายวาบสะดุ้งตื่นขึ้นมา รู้แต่ว่าเป็นเพียงแค่ความฝันเท่านั้นแต่ก็ยังไม่วายจะจับหน้าอกด้านซ้าย ได้แต่ขอให้ฝันร้ายจงกลายเป็นเรื่องที่ดี ป้าแดงไม่รู้เลยว่าระหว่างที่แกตื่นตระหนกกับความฝันเมื่อสักครู่นี้แม่เตี้ยก็เดินทางไปที่บ้านของผู้ชายคนหนึ่งอ่า สวัสดีจ้ะพี่ธงเออวันนี้เองทำดีนะหาลูกค้าให้พี่เอาไว้ข้าให้อ่ะประกอบเอาเงินให้เมียเองดิ ประกอบก็ส่งเงินให้ห้าร้อยบาท เตี้ยรับมาถือเอาไว้แล้วก็ยัดใส่กระเป๋าทันทีแม้ว่าไม่มากแต่ว่าทุกครั้งที่เธอช่วยพาคนมากู้ เธอก็จะได้เงินค่าหัวคนละห้าร้อยบาททุกครั้ง ในแต่ละเดือนก็จะหาได้เกือบสิบรายก็เป็นเงินจำนวนไม่ใช่น้อย บ้านยายแก่นะมีอะไรมีค่ามั้ง ก็เห็นมีแต่ทีวีตู้เย็นพัดลม แล้วบ้านที่อยู่นั้นผ่อนหมดหรือยัง เรียบร้อยแล้วโฉนดก็อยู่กับแกนั่นแหละ ถ้าหากว่านางลูกสาวเบี้ยวรับรองว่าเรายึดของมีค่าทั้งหมดมาเป็นของเราสบายใจได้เลยพี่ธง งานนี้คุ้มค่ากว่าที่เสียไปนะ ทั้งสามก็ระเบิดเสียงหัวเราะออกมาโดยพร้อมเพรียงกัน เมื่อนึกถึงผลกำไรที่จะได้ก็รู้ว่ามากมายเกินคุ้ม สำหรับคนอย่างพวกเขาหากินบนความยากลำบากของคนอื่นหวังแต่เพียงเงินอย่างเดียวไม่คำนึงว่าใครจะเดือดร้อน เออเองกลับบ้านไปหาลูกค้าอีกนะเอามาเป็นร้อยยิ่งดีเงินก็จะได้เพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้น ประกอบเออเดี๋ยวเมียเองก็ได้เงินมากกว่านะว่าไง ฉันจะว่าไงได้ในเมื่อมันมีความสามารถช่วยกันทำมาหากินก็จะได้มีเงินเยอะๆเหมือนพี่ไงแล้ว ทั้งหมดก็มองหน้ากันยิ้มยิ้มจากนั้นสองผัวเมียก็ขอตัวกลับ ประกอบส่งเมียหน้าปากซอยส่วนตัวเขาก็แวบไปในสถานที่แห่งหนึ่ง เตี้ยก็ไม่รู้ว่าสามีตัวเองน่ะไปเลี้ยงนักศึกษาเอาไว้เงินที่บอกว่าเป็นเงินเก็บบัดนี้ถูกยัดเข้าไปในมือสาวน้อยหน้าตาสะสวย เอ้ยพี่ประกอบใจดีจังเลยนุชรักพี่จังเลยอืมพี่ก็รักนุชมากนะขอชื่นใจหน่อยอืม เงินคือสิ่งที่ปรารถนามากที่สุดไม่สนใจว่าผู้ชายจะได้มายังไง เมื่อเขาให้เธอเก็บเอาไว้กินไว้เที่ยวแล้วก็เลี้ยงผู้ชายที่พึงใจกลายเป็นห่วงโซ่โลกี ลูกสาวป้าแดงส่งค่าดอกให้ทุกงวดแต่แล้วเหตุการณ์ไม่คาดฝันก็เกิดขึ้น เมื่อลูกสาวประสบอุบัติเหตุรถชนไม่สามารถจะหาเงินส่งค่าดอกได้ทัน ประกอบสามีของแม่เตี้ยก็แสดงความเหี้ยมโหดทันทีเดินสายอาดอาดเข้ามาหน้าตาน่ากลัวป้า ลูกสาวขาดส่งดอกสองงวดแล้วนะ เออพ่อประกอบ ฉันขอความเห็นใจเถอะนะลูกมันโดนรถชนคนกันเองก็เห็นเห็นกันอยู่เดี๋ยวรออีกสักนิดให้มันหายดีแล้วก็จะหาเงินมาใช้ไม่ได้ สัญญามันก็ต้องเป็นสัญญานี่ในเมื่อบิดพลิ้วมันก็ต้องยึดเฮ้ยพวกเอง ขนของมีค่าทั้งหมดออกไปจากบ้านหลังนี้อะอะไรกันเนี่ยพ่อคุณเอ้ยพ่อประกอบอย่าเอาไปนะได้โปรดเถอะป้าแดงแกตกใจแทบสิ้นสติ เมื่อข้าวของมีค่าต่างๆซึ่งเป็นสิ่งจำเป็นในชีวิตประจำวันถูกขนออกไปจากบ้าน แกก็พยายามจะยื้อเอาไว้แต่สิ่งที่ได้รับกลับมาก็คือโดนตบจนล้มคว่ำประกอบทำกับป้าอย่างนี้ได้ยังไง ลูกสาวป้านะผิดเองอ่ะ ไม่เชื่อก็อ่านในสัญญาดิ งวดหน้าถ้าไม่มีดอกส่งให้สามงวดนะคราวนี้บ้านพังแน่ ป้าแดงสะดุ้งเฮือกหน้าเผื่อสีลนลานไปอ่านใบสัญญาเงินกู้ ใจหายวาบต่อสิ่งที่ระบุเอาไว้น้ำตาไหลด้วยความเสียใจที่ไม่ดูให้ละเอียดยอมเซ็นชื่อยอมรับต่อสิ่งที่เขียนเอาไว้ อืม ว่ายึดของมีค่าให้หมดมากกว่าจำนวนเงินที่ยืมไปสิบเท่า โอ้ยตายแน่ๆเลยแล้วฉันจะทำยังไงดีอ่ะฮะอีหนูช่วยแม่ด้วยป้าแดงไม่อาจจะทนอยู่ที่บ้านหลังนั้นได้ไปหาลูกสาวเล่าเรื่องทั้งหมดให้ฟัง บางคนก็แนะนำให้ไปแจ้งความเอาไว้ ป้าแดงก็ทำตามทุกอย่างเจ้าหน้าที่ตำรวจก็ได้แต่ลงบันทึกประจำวันในข้อหาทำร้ายร่างกาย ส่วนเรื่องกู้เงินก็ถือว่าสมยอมกัน ตำรวจเขาก็ช่วยเราไม่ได้แม่ไปแจ้งความเอาผิดอย่างนี้ก็ทำให้พวกมันโกรธพากันมาเดินวนเวียนข่มขู่ที่หน้าบ้านแกก็บอกลูกสาวที่ยังคงนอนรักษาตัวอยู่ที่โรงพยาบาล สีหน้าของลูกไม่ดีแล้วก็ร้องไห้ออกมา อ่า บอกว่าทำให้แม่เดือดร้อนเมื่อไม่มีที่พึ่งแกก็หนีออกจากบ้านไปอาศัยอยู่กับญาติแล้วก็ประกาศขายบ้านหลังนั้น โชคดีที่ขายได้เร็วพวกเงินกู้ไม่กล้ายุ่งเพราะว่าคนซื้อเป็นนายตำรวจใหญ่ นายประกอบได้รับเงินเดือนและค่าเบี้ยเลี้ยงจากที่คิดว่าจะเอาไปให้ลูกเมีย พอเหล้าเข้าปากก็เปลี่ยนความคิดแวะไปหาเด็กที่อพาร์ตเมนต์ ตั้งใจจะพาไปกินไปเที่ยวให้เต็มที่เพราะว่าเดือนนี้เขาแอบโกงลูกพี่เอาเงินออกไปออกดอกเองเงินเพิ่มจากเดิมได้ถึงสามหมื่น อ่า หนุ่มใหญ่ก็เริงร่าต่อสิ่งที่จะนำไปให้ผู้หญิงเก็บ โดยไม่คำนึงถึงความถูกต้องแล้วก็ไม่กลัวว่าลูกเมียจะลำบากใจเต้นแรงขณะไขประตูห้องเข้าไปเพราะว่าไม่ได้บอกล่วงหน้าว่าจะมาเพื่อจะเป็นการเซอร์ไพรส์หญิงสาว ค่อยๆเปิดประตูเข้าไปภายในเงียบๆกริบจะราวก็ไม่มีคนอยู่ แต่แปลกใจที่เห็นรองเท้าของผู้ชายคุ้นๆถอดวางเอาไว้ด้านใน กำลังมึนงงอยู่นั้นเสียงหัวเราะชอบใจของหญิงชายก็ดังประสานกัน เขาสะดุ้งเมื่อรู้ว่านุชไม่ได้อยู่คนเดียวเธอจะต้องเอาผู้ชายมากกในห้องก็โกรธจนควันออกหู ถลันเข้ามาในส่วนที่เป็นเตียงทันทีนุชนี่หมายความว่ายังไง เธอซ่อนผู้ชายเอาไว้เหรอฮะ อ้าวเฮ้ยพี่ธง อ้าวไอ้กอบ นี่มันหมายความว่ายังไงวะฮะนี่นุชเธอคบกับลูกน้องพี่ซ่อนเอาไว้อีกเหรอ นายธงเป็นผู้ชายโมโหร้ายไม่ฟังใครแล้วก็ไม่มีเหตุผล นุชน่ะกลัวจนลนลาน เช่นเดียวกันนายประกอบก็รู้แล้วว่านุชเป็นผู้หญิงเลวคบผู้ชายหลายคนซึ่งมีเขากับนายธงรวมอยู่ด้วย นางสำสอนเนี่ยหลอกเอาเงินกูคราวนี้จะต้องจำจนตายอ่า นายธงใช้ด้ามปืนตบหน้านุชแรงๆจนเลือดสาดกระสุนปืนลั่นถูกช่องท้องเขานายประกอบเสียงดังลั่นนะเขาเจ็บจนตัวงอเลือดพุ่งสาดแดงฉานพี่ธงยิงผมทำไมกูไม่ได้ยิงมันปืนลั่นเว้ยกูกูไม่ได้ทำ ด้วยความตกใจธงไม่รอช้าวิ่งไปทางประตูหลัง กระโดดลงไปโดยไม่ยอมมอง ปรากฏว่ามันสูงถึงห้าชั้นกว่าจะรู้อะไรเป็นอะไรร่างก็ตกลงไปที่พื้น หัวกระแทกกับพื้น ผู้คนต่างพากันแตกตื่นโกลาหลต่อเหตุการณ์ร้ายที่เกิดขึ้น ต่างก็ลงความเห็นว่าเป็นเรื่องชู้สาวแย่งผู้หญิงจนเกิดโศกนาฏกรรม ครับ กรรมมุนาวัตตีโลโกครับสัตว์โลกย่อมเป็นไปตามกรรมที่ก่อเอาไว้